อ้าวสบายดีพี่น้องมื้อนี้เราก็สิมา
De- show desk. Show de- desktop.
ตั้งค่า
สิบแปดนา
Show desk. Folder view.
แนวต่างๆเนาะ
รายชื่อ
Bandicam not selected twenty-nine of twenty-nine.
ต่างๆของโปรแกรมบันทึกหน้าจอเนาะ Webcam Webcam เนาะมันบ่เห็นหน้าพี่น้องเนาะ <laughs> สิเฮาก็สิไปเบิ่งไปเบิ่งการตั้งค่าหยังต่างๆของ Webcam เนาะไปไปกันเลยพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเนาะ
Folder view. Fat two in folder view.
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยพี่น้องเนาะ
Contacts. Refresh. Refresh. Folder folder view. Solve piece. C fold.
สิบแปดนาฬิกา
Show desktop.
แท็บ
Start. D- C. Users can tip documents Bandicam.
มาตั้งค่ากันเลยเนาะ
ห้ามใช้เสร็จแบบอัตโนมัติเป็นการบันทึก แบบตัวเลือกการตั้งค่ารูปแบบไฟล์วิดีโอการตั้งค่าการบันทึกวิดีโอไดการตั้งค่าอุปกรณ์เสียงหลักบันบันทึกเสียง บันทึกโลโก้ ไดอะล็อกรูประยะขอบบนล่าง ระยะขอบซ้าย ขวา
มีให้พี่น้องเบิ่งเบิดเบิ่งเบิด
More.
ตั้ง
ได้ได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งค่า ความทึบหนึ่งรอรูปภาพ เพิ่มโลเมาส์ไดอะล็อกลักเพิ่มลักษณะไฮไลท์เมาส์
อ่ะ ตัวนี้แม่นไฮไลท์เนาะ
เพิ่มลักษณะไฮไลท์เมาส์กล่องสัญลักษณ์เลือก
คันเราบ่อยากเพิ่มเราก็เอาออกได้เนาะพี่น้องเนาะคันเราบ่อยากเพิ่มเราก็เอาออกได้แต่ว่า
เลือก ลักษณะเมาส์ลักเพิ่มลักษณะไฮไลท์เมาส์
Not checked.
เราเราบ่มักไฮไลท์เนาะ
สีเพิ่มสีคลิกขวา
เออ
สีลักลักลักษณะเมาส์เพิ่มเพิ่มลักษณะกับสีลักษณะเพิ่มเลือก
Not checked.
เลือก
คือคือเราเลือกเอานี่เราต้องการว่าให้จั่งใดเนาะ
ลักษณะเมาส์แสดงตัวการการตั้งการตั้งลักษณะเมาส์ลักลักแสดงเคอร์เซอร์ตัวเลือกไดอะล็อกความสำคัญที่สูงขึ้นอาจจะเกิดการกระตุก ตัวความสำคัญขยายออกปกติความสำคัญทั่วไป
อ่ะ
ความสำคัญในการบันทึกและปกติความสำคัญทั่วไป
เอาว่าปกติเนาะเพื่อว่าก็สิเลือกปกติเพื่อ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 บ่ให้คลิปมันกระตุกเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้คลิปมันสั่นว่า
ตัวการตั้ง
ว่าภาษาลาวว่าเพื่อ
การตั้งค่าการบันทึก
เพื่อเพื่อบ่ให้คลิปมันมันอันน่ะมันสั่นเนาะอ่ะ
การตัว
Enter desktop. Load desktop.
การตั้ง
มาตั้งนำกันคือเก่าพี่น้องเนาะ
ตัวตัวการตั้งค่า การความตัวเลือก
ทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิบันทึกได้โดนปานใดเนาะ
การตั้ง การการ
Bandit desk.
ตัวตัวเลือกตัวเลือกการตั้งการตั้งการการการตั้งการ
Bandicam.
ตัวเลือกตัวเลือกตั้ง
Desktop.
การการตั้งการการการตั้งความสำคัญที่สูงตัวความสำคัญในการบันทึกปกติความสำคัญทั่วตัวเลือกโลโก้สำหรับโหมดบันทึกหน้าจอข้ามการบันทึกในขณะที่เฟรมไม่ได้อัปเดตการตั้งค่าการบันทึกเลือกตัวเลือกตัวโลโก้มา
ว่าสิดึงตัว เออ
Webcam เมาส์ Webcam ไดอะล็อกบันทึกตั้งตั้งบันทึก Webcam วิดีโอเป็นไฟล์แยก
M P four.
บันทึก Webcam วิดีโอเป็นไฟล์แยก
M P four.
เป็นไฟล์แยกคือเป็นเป็นไฟล์แยกก็คือว่าเราอยากได้เสียงอยู่บ่อนหนึ่งแล้วก็อยากได้อันน่ะวิดีโออยู่บ่อนหนึ่งคือเราอยากเอาเสียงไปประกอบว่าน่ะไปประกอบในภาพอื่นก็ได้หรือเราอยากเอาเสียงไปประกอบอยู่ในวิดีโอเดียวกันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ข้าพเจ้าสิเอาวิดีโออ่าไปประกอบอยู่ในภาพเดียวกันเอ่ออยู่ในอันเดียวกันเนาะเพราะว่าผมจะขี้คร้านเฮ็ดว่าสิว่าอ่ะ
ปุ่มวิทยุกดเลือก กด เพิ่ม Webcam overlay ไปที่ไฟล์วิดีโอปุ่มวิทยุกด
เอาออกเลย อ่ะ
เพิ่มเพิ่มเว็บเพิ่ม Webcam over เพิ่มบันทึก
Desktop.
ยกการการตกโหลดตกตัวเลือกขั้นตัวเลือกขั้นสูง
อืมเพราะว่า เสียไว้อยู่บ่อนเดียวกันเนาะ
การตัวเลือกตัวเลือกขั้นสูงตัวเลือกขั้นสูง
สิมาบันทึกเสียงให้พี่น้องหรือว่าเบิ่งภาพไปพร้อมๆกันเนาะแล้วสิไปเอาลงช่อง YouTube คักแล้ว Music อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ตัวเลือกการตั้งค่าการบันทึกตัวอื่นตัวเลือกตัวเลือก
ฮะ มายาวกันต่อพี่น้องเนาะ
ตัวเลือกตัวเลือกขั้นทั่วไป
มายาวกันต่อ
ไดอะล็อกเฉพาะแสดงทั่วไป
ตัวเลือกทั่วไป
เริ่ม
Bandicam.
แสดงตลอดเวลา
แสดงตลอดเวลา
ทั่วเริ่ม
Bandicam.
ที่ขาดไอคอน ทั่วไป แสดง
F P S.
บนวิดีโอ รูปภาพ แสดง
F P S.
บนวิดีโอรูปภาพกลับทั่วอื่นตัวเลือกตัวเลือกขั้นสูง
เอฟ พี เอฟข้าพเจ้าก็บ่รู้คือกันเนาะแต่ว่าลองแตะเบิ่งเนาะ
แสดง
F P S.
บนวิดีโอ
Not checked.
เอฟ พี เอฟ ก็คือหยัง
เลือก
Not checked.
อ่า
เฉพาะในโหมดบันทึกเกม
เราก็บ่เอาเนาะ
ทั่วแสดงแถบข้อแนะนำแสดงแถบข้อแนะนำข้อมูล กล่องสัญลักษณ์
อ่า
Not Bandicam.
ไดออกคุณ
Bandicam.
คุณไม่สามารถเปลี่ยนการตั้งค่านี้บนเวอร์คุณไม่
Bandicam. Close close.
เอา
ตัวเลือกตัวเลือกขั้นสูง
C.
ตอนนี้เราดำเนินเวลามาได้สามนาทีกับอีกสี่สิบ ห้าสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ลองลองลองเบิ่งว่าเพิ่นสิบันทึกยาวได้ส่ำใดเนาะ
แสดงอัตเรียกอัตเรียกใช้
Bandicam.
ทั่วทั่วไป
Tab control.
ทั่วไป
C. Bandicam. Close close.
อ่ะ ตอนนี้หมดแล้วพี่น้อง
Bandicam.
ยังไม่ได้ลงทะเบียน
C. Users cam tip documents.
ผมเข้าใจแล้ว
C. Users cam tip documents. Bandicam.
ตัวเลือกขั้นสูงตัวทั่วปิดการแจ้งทุกแสดงแถบข้อแนะปิดเริ่มตกลง กด
Bandit C. Users cam tip documents. Bandicam.
ห้าม
Bandicam.
ยังไม่ได้ลง
ยังบ่ได้ลงทะเบียน เนาะ
Band F eleven. Bandicam.
ยังไม่ได้ลงทะเบียน
F twelve. Bandicam. F twelve.
ตั้งค่ารูป ความช่อง
K B P S.
เสียง วิดีโอขนาด วิดีโอ ขนาด วิดีโอขนาดเต็ม วิดีโอจะเต็มครึ่งพอดีกับความกว้าง พอดีกับความสามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย สี่ หกร้อย แปดร้อย แปดร้อย แปด เก้าร้อยหกสิบ
ตาม ตามตามใจชอบเลยพี่น้อง
X five hundred forty.
ตามใจชอบเลยอย่างเงี้ยเขาจะได้กว้างได้แคบเท่าใดตามใจชอบเลย
หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยแปด หนึ่งพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสอง หนึ่งพัน หนึ่งพัน กำหนดเอง หนึ่งพัน กำหนดเอง หนึ่งพันเก้า ครึ่งขนาด เต็มขนาด ครึ่งขนาด พอดีกับความกว้าง พอดีกับความสูง พอดีกับความกว้าง
ข้าพเจ้าเอาส่ำนี้บ่ฮู้ว่าหน้าจอข้าพเจ้าสิกว้างพอบ่
สากการวิคุณภาพ
คุณภาพก็สูงอยู่
วิดีโอ ประเภทฟ้า
M P four. K B P S one hundred ninety-two.
M M M C เนาะ เอ้า
วิดีโอ ประเภทฟ้า
Bandicam. Close close. Bandicam. F twelve. Bandicam.
ยังไม่
F twelve. Context.
พรีเซ็ตของผู้พอดีกับความกว้าง แปดร้อย
X zero.
พอดีกับความกว้าง หกร้อยสี่สิบ พอดีกับความกว้าง สามร้อยยี่สิบ พอดีพอสำสำหรับการแก้ไข
Premiere.
สำหรับ
P M P X Player.
ส
YouTube one thousand eighty p. YouTube. YouTube four hundred eighty p. YouTube three hundred sixty p. Y.
คอมพิวเตอร์สเปคการตั้งค่าเร็วมากสำหรับ หกสิบ
F P S.
ครึ่งขนาด คอ ค่าเริ่มต้น คอ การตั้งค่าครึ่งค่าเริ่มต้น คอ
เราก็เอา
Bandicam.
ยังไม่ได้ลง
F twelve. Context.
สำหรับ
Miss PowerPoint.
สำหรับ
Miss.
สำหรับการแก้ไข สำหรับ
Miss PowerPoint.
พอดีกับความกว้าง พอดีกับความกว้าง พอดีกับความกว้าง
Bandicam.
อ่ะเอาพอดีกับ
ยังไม่
F twelve.
ความกว้างเนาะพี่น้อง เนาะ
F twelve. Band F Bandicam.
เอ้า
ยังไม่ได้ลง
F twelve.
ยังยังมีหลายอย่างอยู่เราสิได้มาศึกษาเรียนรู้นำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราก็คำว่าสบายด
Bandicam.
ี
Dead Bandicam.